ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเรากลับมาคุยกันต่อกับพี่นีโน่ของเรานะคะพี่โน่คะจะเป็นการ น่าเกลียดไหมคะอยากจะถามเรื่องชีวิตที่พี่โน่เคยแบบ หย่าร้างกับภรรยามา
อ๋อไม่เป็นไรครับก็หย่าแล้วนะครับก็8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้วเหรอ
8 ปีแล้วครับ
โอ้เร็วนะคะ
เร็วครับ
และใน8 ปีนี้พี่โน่ขอโทษนะคะ
ครับ
มีคนมาแทนที่ไหมคะ
ไม่มีครับคือจริงๆผมว่าแต่ละ
ก็หนุกไปเรื่อยๆไงล่ะคะ
ไม่มีใครแทนที่ใครได้ นะครับแต่ว่าตำแหน่งมันเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าไอ้แทนที่นะคงไม่มีใครมาแทนใครได้ไม่เหมือนกันครับแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่มีทางเหมือน
ค่ะ โอ้แต่ว่าเมื่อกี้พี่โน่เองก็พูดหลุดออกมานะคะเรื่อง
ครับ
ผู้ชายเขาก็มีข่าวเดี๋ยวนี้พี่โน่ก็เปลี่ยนรสนิยม
อ๋อ <chuckles> โอ้โห
พี่โน่ก็ ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ดีอะไรเงี้ยเดี้ยนก็เป็นหมื่นๆตกลงพี่โน่ไปเที่ยวบาร์เกย์เพื่ออะไรคะ
อ่าฮะ มันไม่ใช่บาร์เกย์ครับมันเป็นบาร์โฮส
มันคืออะไรบาร์โฮสเนี่ยค่ะ
บาร์โฮสมันก็คือบาร์ที่ทั้งผู้หญิงผู้ชายกระทงกระเทยอะไรเที่ยวได้หมดอะครับเพศทางลงทางเลือกเที่ยวได้หมดมันก็จะมีผู้ชายอยู่ในนั้นแต่วันที่ไปจริงๆที่มันเป็นข่าวเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเพื่อน เราไปเที่ยว cocktail lounge กันก่อนแถวๆนั้น แล้ว cocktail lounge ปิดมันก็บอกว่ามีบาร์ที่มันเปิดดึกแต่มันเป็นบาร์โฮสนะ
อืม
คือพูดง่ายๆมีผู้ใหญ่พาไปผู้ใหญ่ผู้ชายนี่แหละพาไป
เขาเป็นเหรอ
เขาบอกไม่เป็นเขาบอกว่าไปดูเพราะว่าผู้หญิงกลางคืนเลิกงานอยู่ที่นั่นหมดสวยๆเต็มเลย
อ๋อ
อ้าวเราก็ไปยกขยงคือผมไม่สามารถเอ่ยนามว่าใครบ้างหลายคนเกษียณไปแล้ว
อื
นะครับแล้วก็ยังไปเจอดารารุ่นใหญ่ผู้หญิงอยู่ในนั้นหลายคนทีเดียว
ม มีนางงามด้วยคนหนึ่งอ้าย <laughs> อุ๊ย
หนึ่งถูกต้องแต่เราพูดไม่ได้ อุ๊ยตายมันสะดุ้งวะเนี่ยมันสะดุ้งอย่าพูดนะอีโน่กับอาจารย์อย่าพูดนะ
พูดไม่ได้นะพูดไม่ได้นะเรื่องนี้
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ ก็ยังไปเจอมันอยู่เลยไม่ได้คิดอะไรแล้วผมก็กลับก่อนเพื่อนกลับก่อนนางงามคนนั้นอีก
เหรอ
ผมไปแป๊บเดียวแล้วผมก็กลับเลย
แต่คนที่เป็นข่าวคือพี่โน่
ก็แหมมันนานๆคนจะดักได้ข่าวผมอย่างเงี้ย
ไม่พี่โน่ไม่เคยเที่ยวแบบนั้นใช่ไหมคะวันนั้นครั้งแรกไหม
พี่อย่างนี้นะเอางี้นะถ้าเอาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยนะผมอยู่กับไอ้บาร์แบบนี้มาสักมัยก่อนที่เที่ยวสนุกเนี่ยเพลงเปิดดีเนี่ย
อืม
มันมีบาร์โรมอย่างเงี้ย มันเป็นเทคแต่ว่ามันเป็นเทคที่มันมีคาบาเร่โชว์ขั้นมีอะไรอย่างเงี้ย
สีลม
สีลม
อ่า
แต่ไม่ใช่ขนาดแบบบาร์แบบโอ้โหโจ๋งคือไม่ใช่มันเป็นสถานที่ที่เหล่าเกย์นางแบบเขาจะไปรวมตัวกันอยู่งั้นผมก็เที่ยวอยู่อย่างนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
มันไม่มีที่เที่ยวสมัยก่อน คือมันชินจนกระทั่งบอกผมบอกว่ามันไม่ได้เห็นมีอะไร ผิดตรงไหนที่จะเข้าไปในบาร์แบบนั้น
ก็นั่นน่ะสิมันคงไม่ผิดหรอกแต่มันเป็นภาพจำไงว่าพี่โน่ชอบใช้ชีวิตแบบนั้นยามราตรีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า อ๋อคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ผมคุ้นเคยมากกว่าผมไม่ได้มีซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนฝูงคนรอบข้างผมที่เป็นเพศทางเลือกเนี่ยเยอะมาก
แต่พี่โน่รู้ไหมบางทีผู้ชายหรือผู้หญิงสวยๆหล่อๆนะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแค่เขาออกไปเที่ยวกับเพื่อนนิดๆหน่อยๆเขาก็ไปเจอคนในวงการเขาก็ได้ดิบได้ดีได้งได้งานดีๆกันก็เพราะสถานที่เหล่านี้
กับที่แบบนี้แหละครับผม
มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปทำอะไรเสื่อมเสียนะมันเป็นที่โชว์ตัวไหมคะ
แล้วก็คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในวงการเราที่เป็นกึ่งผู้นำ ชักนำคนเข้าสู่วงการก็ส่วนใหญ่เป็นเพศทางเลือก
อืม
นึกออกไหมครับเขาก็อยู่ตรงนั้นอ้าว คนนู้นคนนี้ก็ต้องไปอย่างน้อยเดินมาให้มันเห็นแวบๆว่าเผื่อฟลุกเข้าวงการ
อ่า ทำให้คนโน้น
ถ้าเป็นรุ่นเราสมัยรุ่นเราแก่ๆรุ่นมาก่อนน่ะหนีบกระเป๋าเลยเดินบิดๆหน่อย
<laughs>
หนูอยากเข้าวงการไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เขาก็จะมาถามใช่ไหมคะหน
ถามเลยู
ค่าเทอมมีหรือเปล่า
หรือเปล่า
<laughs> ประมาณนี้
ประมาณนี้สมัยก่อนนะสมัยก่อน
พี่โน่ อยากถามค่ะแล้วแม่นางงามคนนั้นเขาไปทำอะไรอะวันนั้นน่ะ
เขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเขาเหมือนกัน
จริงเหรอ
สำราญสำเริง
อ๋อเหรอ
สำราญสำเริงเขาก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไง
อ๋อเหรอ พี่โน่ก็หนิดกับเขาไม่ใช่เหรอ
สนิทเมื่อก่อนเที่ยวมาด้วยกันเลย
อ๋อเหรอ
ครับผมก็ถึงมาถึง
<laughs>
อ้าวมึงมาได้ไง มันก็ถามเราเหมือนกันแล้วมาได้ไง
อุ๊ย เอาแต่ละคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนว่าเราไม่ควรพูดถึงบุคคลที่3นะคะแต่พี่โน่รู้ใช่ไหมคะเดียนบอกเลยได้ไหมคะคุณผู้ชมถามว่าคือใคร
ครับ
บอกเลยนะคะ
ไม่เอาดีกว่า
ทำไมล่ะ
เราจะไม่พูดถึงคนที่สามเดี๋ยวโดนฟ้อง
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
คุณผู้ชมเจ้าขาคำถามต่อไปนะคะมีคนเขาบอกว่าพี่โน่ตอนนี้รั้งตำแหน่งคาสโนวาอาวุโส
ครับผมครับผม โอ้มีรุ่นอาวุโสกับผมอีกนะครับ
ใคร
เอาเจ๋งๆเลยอะครับโอ้หนุ่มกรรชัยครับคุณหนุ่มกรรชัย
บอกแล้วเราไม่ให้พูดถึงบุคคลที่3
มันชอบเอาผมไปพูดอยู่ตลอดเวลาเวลามันไปออกรายการผมก็ไม่อยู่แล้วผมนั่งดูโทรทัศน์เอ้าไอ้หนุ่มพูดถึงพี่ได้ไงวะ <laughs> มันโยนมาแบบนี้วันนี้ผมก็ต้องโยนแบบนี้ครับ
ไม่เป็นไรเราไม่พูดถึงกับคุณหนุ่มกรรชัยเราละไว้ในฐานที่เข้าใจรับไหมคะตำแหน่งนี้คาสโนวาอาวุโส
ครับผม ไม่รับครับไม่รับครับผมไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าคนเขาให้มาผมก็ ไม่ได้แบบปฏิเสธอะไรมากแต่จริงๆไม่ถึงขนาดคาสโนวาหรอกครับ
แต่สำหรับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะมองว่าพี่โน่เป็นคนมีเสน่ห์
ครับ
เป็นคนมีบุคลิกเป็นผู้ชายที่ดูดีอ่ะคุณผู้ชมว่าไหมคะและที่สำคัญที่สุดนะใครเห็นก็มีความรู้สึกอยากเข้าใกล้เพราะเป็นคนร่าเริงอุปนิสัยแจ่มใสแบบนี้อยู่ด้วยแล้วก็คงคุยแล้วก็มีความสุขอาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งพี่โน่
ก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับคือบางทีเราหาต้นเหตุแห่งทุกข์ให้เจอมันก็ไม่มีอะไรมันเป็นตัวเราเองแล้วเราจะทุกข์ทำไม
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมมันก็มีความสุขดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งเวลาคนอื่นเขาทุกข์เราไม่อยากเขาทุกข์เราก็ต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้คนรอบข้างเรามีความสุข มันก็คือการ entertain การพูดการยิ้มแย้มแจ่มใสการเจอกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าอย่างน้อยมันช่วย จรรโลงจิตใจของคนที่อยู่รอบๆข้างเราได้ให้เขามีความสุขขึ้นมาอย่างเงี้ยมันดีกว่า
ทำบุญนะคะ
ใช่ดีกว่าไปทำให้เขาทุกข์
ก็เท่ากับเราได้ทำบุญทำกุศลกับชีวิตเขา
จริงครับอาจารย์
ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะทุกคนรู้แล้วก็พี่โน่เป็นทาสแมวค่ะทำไมอยู่ๆถึงได้รักแมวขนาดนี้
คือจริงๆเลยเนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปที่แฟนเก่าผมคนหนึ่งไม่ต้องเอ่ยนามเป็นนางงามเหมือนกันเป็นลูกครึ่ง
ค่ะ
คนนั้นล่ะครับเป็นคนชักจูงผมเลี้ยงแมว
อ๋อ
เพราะสมัยนั้นคือพูดง่ายๆคือแอบมาซื้อคอนโดอยู่กับเขา
อ๋ออื
แล้วก็
ม
มันเลี้ยงสุนัขเลี้ยงอะไรไม่ได้ไม่มีเวลากันใช่ไหมครับก็เลยตัดสินใจ สั่งซื้อแมวมาจากเมืองนอก
อืม
แล้วก็เอามาเลี้ยงกัน
หูพับ
ครับตอนนั้นไม่ใช่หูพับตอนนั้นเป็นเขาเรียกฮิมาลายัน
อืม อ๋อฮิมาลายัน
ฮะสมัยนั้นเป็นฮิมาลายันก็จะเป็นคล้ายๆเปอร์เซียนะครับมันจะเหมือนวิเชียรมาศไทยแต่ว่าขนเขาจะยาว นั่นน่ะก็เลี้ยงกันอยู่สักพักก็เลยหลงเสน่ห์แมว
อืม
คือว่าเอ๊ะแมวนี่ มันมีเสน่ห์มันเคยเลี้ยงมาแต่หมา คือในชีวิตเลี้ยงมาทั้งหมาถ้าคุณเห็นไอ้ยู่ยี่ก็คือหมาที่ผมซื้อตัวแรกเลี้ยงก็ตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอคนขี้เหงา
ครับ
นะครับหมาตัวนั้นคือหมาตัวแรกที่ซื้อมาเลี้ยงนะครับก็อยู่กับมันมาเนี่ยครับแล้วก็มีร็อตไวเลอร์มีอะไรตามผมเลี้ยงมาหลายพันมากสุนัขแต่ว่ามาตายที่แมวอยู่พักหนึ่ง
อืม
เพราะว่าสาเหตุก็คือหนึ่งเราไม่มีเวลาแมวเนี่ยเราสามารถแทบจะไม่ต้องสอนเขาให้อึถ่าย
อืม
ในทรายเขาได้
เขาจะมีกระบะของเขา
เขาจะเป็นมวยของเขาก็จะกินแล้วก็หายไปจากบ้านได้
อืม
2-3 วันโดยที่เขาอยู่ของเขาเองได้
ค่ะ
นี่คือแมวแต่หมาเนี่ยโอ้โหไม่มีทางเลยยาก อึถ่ายถ้าไม่ปล่อยเป็นเวลาเลยเขาจะเละหมดเรียกกระลาดหมดเลย
ฉี่กะเลี่ยกะล่าไปหมดเลย พี่โน่ตอนนี้เลี้ยงแมวทั้งหมดกี่ตัว
เอาจริงๆผมว่าตอนนี้ถ้าอยู่เดี๋ยวจะไปรวมไว้ที่โรงแรมแมวที่กำลังจะทำอยู่เนี่ยนะครับถ้าตอนนี้ก็ร่วม30ตัวครับ
ค่ะ 30ตัวเป็นพันเดียวเลยที่เลี้ยง
ครับ เป็น 2,000 เลี้ยงอยู่นะครับก็คือ Exotic Shorthair กับ Scottish Fold เลี้ยงอยู่ 2,000 เนี่ยครับ
ค่ะ
แต่มีแมวไทยแต่ทำหมันหมดแล้วและแปลกมากที่ได้มาก็คือเป็นแมวดำหมดเลยอาจารย์
อืม พี่โน่คะเลี้ยงแมวจนกระทั่งรู้นิสัยแมวจนกระทั่งพี่โน่จะเปิดโรงแรมแมวค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับเร็วๆนี้
คือทำไมแมวมันจะต้องเข้าโรงแรมมันจะต้องไปออฟเด็กเอาแมวตัวผู้ไปออฟแมวตัวเมียเหรอคะหรือยังไง
ผมไม่ได้ทำม่านรูดแมวนะครับอาจารย์ครับผม
เอาไม่ทราบสิคะโอ้ห้าดาวเหรอคะ
ครับผม ครับผมเป็น 5ดาวครับผมอาจารย์ครับผม
โอ้ ห้าดาวค่ะ คือยังไงคะ
แต่เรื่องการที่ลูกค้ามาใช้บริการในโรงแรมแล้วมันจะทำอะไรกันก็เรื่องของมันครับผม อันนี้เรื่องของมันนะครับช่วยไม่ได้อาจเปลี่ยนบรรยากาศแมว
คือยังไงคะโรงแรมแมวคือยังไงคะ
คือคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจะรู้ครับว่า เวลาเราไม่อยู่บ้านน่ะ
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นห่วงใช่ไหม
ใช่
เราเป็นห่วงมันจะไม่มีใครดูแลไหม
เนี่ยหยุดยาวหลายวันอย่างเงี้ยใครจะดูแล
คือหยุด2วัน3 2วัน3วันเนี่ยแมวอยู่ได้แต่ถ้าอยากหยุดยาวกว่านั้นบางคนอาจจะมีโอกาสได้หยุด5วัน6วัน ไม่รู้จะเอาแมวไปไว้ที่ไหนในอนาคต
ค่ะ
ก็มาฝากไว้กับเราได้แต่ผมขอเป็นฝากแมวอย่างเดียวเพราะว่าสุนัขอ่ะมันต้องใช้เวลาดูแลเยอะมากนะครับการจูงการปล่อยการเดินอะไรมันจะเยอะกว่าแมวเยอะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าแมวเราสันทัดกรณีกว่า
ค่ะ
นะครับเราก็เลยทำเป็นโรงแรมขึ้นมาซึ่งเจ้าของสามารถเลือกห้องได้
อืม อือฮึ
สามารถระบุเรื่องอาหารการกินได้มีกล้องวงจรปิดให้ดูแต่ละคนอยู่ในมือถือของตัวเองสามารถเช็คแมวตัวเองได้24ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับมีส่วนของการจากห้องนอนออกมาปล่อยในห้องรับแขกเพื่อให้เขาได้เล่นได้เปลี่ยนห้องเปลี่ยนอะไร
อืม อืม
แล้วก็ยังสามารถระบุได้ว่าต้องทำ grooming กี่หน โดยคุณบุ๋มตรีลักษณ์
อื
นะครับ
ม
แล้วเราก็จะมีที่ปรึกษาคืออาจารย์แอนอุตรารองศาสตราจารย์นะครับดร.อุตรา ก็จะเป็นเพื่อนผมตั้งแต่เด็กแล้วก็จะมาปรึกษาเรื่องของอาหารกับ therapy แมว
โอ้โหครบวงจ
นะครับก็ด้วยวิธีบำบัดแมวทุกอย่างก็สามารถนัดมาได้นะครับ
ร ค่ะ
ชื่อซิก้าครับ ซิก้า Cat Boutique Hotel
ซิก้า Cat Boutique Hotel โอ้ยดูเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยอ่ะ
เพราะว่า โลโก้มันมาจากแมวตัวโปรดของผมที่ชื่อเจ้าซิก้า
อ๋อค่ะ
ครับมันชื่อเนี่ยซิก้ายาเส้น
จะเปิดบริการเมื่อไหร่คะ
อะไรนะครับ
เปิดบริการเมื่อไหร่
ก่อนตรุษจีนนี้แน่นอนครับ
ก่อนตรุษจีนค่ะ
เผื่อใครไปเที่ยวตรุษจีนมาฝากแมวกับนีโน่ได้นะครับก็เดี๋ยว search หาในเพจผมก็ได้หรือว่า ในเรื่องราวต่างๆที่ผมลงไว้นะครับ IG ผมก็ลองเช็คดู
ค่ะ เฉพาะน้องแมวนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
แมวอย่างเดียวครับ
ใครที่มีลูกสาวชื่อแมวอย่าเอามาฝากนะคะไม่ได้กลับคืนนะคะ
ครับผม
คำถามสุดท้ายค่ะอยากให้พี่นีโน่พูดนะคะชีวิตพี่นีโน่ก็เป็นตัวอย่างนะคะหลายๆอย่างก็ประสบความสำเร็จในชีวิตปีใหม่นี้มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอยากฟังพี่นีโน่ไหมคะเราจะอยู่อย่างไรให้เป็นสุขในปีใหม่ที่จะถึงนี้ทำยังไงดีคะ
ครับอาจารย์ครับ ดูตัวเองก่อนครับนะครับทุกอย่างที่เราบอกว่าเป็นทุกข์มันไม่สุขเนี่ยมันเกิดจากตัวเราเองทั้งนั้นนะครับถ้าเราหาต้นเหตุได้ รู้จักประมาณตนนะครับอะไรพออะไรไม่พอ แข่งอะไรแข่งได้ผมว่าแข่งเรื่องบุญวาสนามันแข่งไม่ได้เราจะเอาตัวเองไปเทียบกับคนรวยทุกคนมันก็คงเป็นไปไม่ได้ โอกาสโชคจังหวะทุกอย่างความสามารถส่วนตัวนะครับนำเราไปสู่จุดที่เขาเรียกว่าสูงสุดในชีวิตได้นะครับแต่อย่าคาดหวังอะไรสูงเกินไปให้ชีวิตมันเป็นชีวิตให้รู้จักหน้าที่ตัวเองให้มันอยู่ได้ทุกอย่างขอให้มันอยู่ได้ประคองตัวเองไม่เป็นที่เดือดร้อนคนอื่นไม่เป็นที่เดือดร้อนตัวเองถ้าเหลือก็เอาไปช่วยคนอื่นบ้าง
อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะเป็นคนในครอบครัวก่อนเราพยายามช่วยกันให้ประคองให้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั้นนะรอดพ้นจากวิกฤตจากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก่อนนะครับประคองกันไปนะครับแล้วก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองก็จะไปอย่างนี้ครับผมว่าประเทศไทยเราอยู่รอดได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ความพอดีคือความพอดีจริงๆในหลักศาสนาก็สอนไว้อยู่แล้ว นะครับคือขอให้พอดีเท่านั้นถ้ารู้จักพอดีนะมันจะพอดีทุกอย่างครับ
ค่ะ
สุขมากก็ไม่ดีทุกข์เกินไปก็ไม่ดี อยู่ที่ความพอดีครับผมว่า
ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสาวๆทั้งเมืองอาจจะมองคุณพี่นีโน่ว่าล้อหล่อนะคะแต่เดียนมองว่าผู้ชายคนนี้ใจหล่ออะค่ะคุณผู้ชมขอบคุณมากค่ะพี่นีโน่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าเพิ่งไปไหนนะคะช่วงหน้าค่ะเดียนมีประเด็นในวงการบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมนะคะน้องคาร์บอนรออยู่แล้วนะคะในช่วงเปิดประเด็นค่ะ
ขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการปากสว่างในช่วงเปิดประเด็นกันแล้วนะครับวันนี้ปากสว่างจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงโดยน้องยิ่งกับพี่คาร์บอนค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะพี่คาร์บอนมีอะไรบ้างครับวันนี้จะมาเปิดประเด็นกัน
โอ้โห เรื่องแรก
จ้ะ
ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับ Ten Fight Ten ซีซั่น2ครับคู่ที่ 11 แล้วอาจารย์
ค่ะใช่ ใช่
เป็นใครครับ ขวัญใจอาจารย์เลย
อ๋อ ใช่อ่ะฉันสงสารเขาจังเลยอ่ะล้อหล่อเป็นนักกล้ามอ๋อทำไมแพ้ก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ครับ อ่า
คุณพ่อลูกสองลูกสามนะคะใครก็ว่าไม่น่ารอดนะคะ
อืม ครับแล้ว
คุณพี่หนุ่มคงกระพันของเดียนนะคะชนะคะแนนไปค่ะ
นะครับ ครับชนะพี่กำปั้นบาซูนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ต้องเรียกว่าเป็นขวัญใจสาวๆ ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แต่เขาบอกว่านึกว่าเป็นการชกมวยรุ่นจุลศิษย์ปาร์ค
เออ <laughs> ทำไมทำไมพูดอย่างนั้น
รุ่นใหญ่อายุเยอะ
ใช่รวมกันเขาบอกว่ารุ่น 90 อายุเนี่ยประมาณ 90 นะฮะ
ใช่ค่ะ 90 นะคะแต่เขาบอกเป็นการชกรุ่นแบบ
อืม
ชกมวยคู่ที่มีคุณภาพมาก
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ละคนเหมือนแบบมีเขาเรียกอะไรมีวิชามวย
โอ้เขาพี่กำปั้นซ้อมหนักมาก
ซ้อมหนักแล้วก็ลุยหนักมากแต่ว่าเจอ
ได้ข่าวว่า
คุณพ่อหนุ่มคงกระพันนะ
ใช่ครับ
แบบนานๆออกหมัดทีหนึ่งปึ้งปึ้ง
เออ
แบบเป๊ะอะเป๊ะ
เป๊ะจนสุดท้ายท้ายสุด สู้กันจนวินาทีสุดท้ายครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าพี่หนุ่มคงกระพันชนะไปนะครับ
คะแนนนะคะเดียนแปลกใจทำไมกรรมการตั้งกี่คนกี่คนทำไมให้คะแนนเหมือนกันเลย29
อืม
28 29 28เหมือนเขาจับมือกันนะป่ะเดียนสงสารคุณพี่กำปั้นเดียนได้28ตลอดเลยอะค่ะ
ซึ่งมันก็หมายความว่าเขาตัดสินแบบเป็นเกณฑ์เดียวกันนี่ฮะอาจารย์ ยุติธรรมชัดเจน
แต่ยังไงก็ตามนะคะเป็นบทพิสูจน์ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอายุไม่ใช่สิ่งสำคัญนะคะกีฬาทำให้สุขภาพแข็งแรงดูซิคุณพ่อลูกสามนะคะโอ้โหหุ่นเหิน
นะฮะ ใช่ ครับ
สาวๆกรี๊ดเลยอะ
ใช่นะครับเอาเป็นว่าเชียร์กันต่อเหลือคู่สุดท้ายและยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะฮะเหลืออีกหนึ่งคู่ครับอาจารย์สัปดาห์หน้าน้องสาวอาจารย์ขึ้นเวทีแล้ว
อ๋อใช่ค่ะ เดียนไม่รู้สิคะจมูกผิวพรรณเขาดูโอเคหรือเปล่านะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะเดียนคิดว่าเดียนต้องแต่งคอสเพย์มายืนเชียร์แล้วนะคะ
ครับผม นะครับอาทิตย์หน้านะครับติดตามกันต่อนะครับคู่สุดท้ายของ 10 Fight 10 ซีซั่น2นะครับ
รัศมีแข ใช่ค่ะ
พี่รัศมีแขแล้วก็พี่เอ๊นะครับ
นั่นน่ะสิคะคุณผู้ชมคะเชียร์ใครคะเดียนไม่ต้องพูดแล้วค่ะเดียนต้องเชียร์ลูกสาวอยู่แล้วค่ะ
ไม่แน่นะครับคุณผู้ชมอาจจะเจออาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปเกาะขอบเวทีก็ได้เพราะว่าซีซั่นหน้า
ใช่ค่ะเดียนน่ะ
คนนี้อาจจะขึ้นเวทีก็ได้ใช่ไหมฮะ
เอาเหรอ
ใช่ไหมฮะ
ชกกันใช่ไหมสองคนใช่ไหมกล้าพูดแบบนี้
เอาไม่แน่ต้องรอติดตาม
อย่าเลยอย่าเลย
นะครับ
ค่ะวันไหนวันไหนคะชมงะ
สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชม 10 Fight 10 ซีซั่น2 คู่สุดท้ายคู่ที่ 12 ครับอาจารย์ วันจันทร์ที่
ปิดซีซั่นละ
21 ธันวาคม 2563 ห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดครับ
ตอนค่ำๆก็เหมือนกันถนนโล
โลก่อ่ะ
ง
2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับทางช่อง
ค่ะ
Workpoint 23 ครับผม
เอาล่ะคุณผู้ชมครับประเด็นต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรียกว่าเป็นรายการก่อนหน้าเราเมื่อสักครู่นี้เองนะครับแต่เป็นเรื่องของสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ The Wall Song
The War Song ร้องข้ามกำแพงนะครับที่มีศิลปินก็คือ โน้ตเชิญยิ้มนะครับ
คุณอาโนต
ซึ่งมาเซอร์ไพรส์กับพิธีกรคู่บุญ
สาวสวย ฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอกับคุณแอนซิเลียม
นะฮะ ใช่ ซึ่งเขาเคยร่วมงานกันโอ้โหเป็น10 ปีเลยนะกับพี่แอนซีเรียม
เกิดทันนะเปล่า
ทานครับในรายการชิงช้าสวรรค์นะครับก็มาเซอร์ไพรส์กันในรายการ The War Song
ค่ะ
แต่งานนี้ครับก็ไม่วายดราม่านะครับเพราะว่าศิลปินรับเชิญอีกหนึ่งท่านหนูเล็กก่อนบ่าย
กากา
ใช่หนูเล็กกากาเขาก็มีการเล่นมุกกันกับนะครับคุณอาโนตและทีนี้ก็เจอกระแสดราม่าว่าหนูเล็กเล่นมุกลามปามไปหรือเปล่า
แต่จริงๆแล้วถ้าถามอาจารย์นะหนูเล็กก็เป็นคนมีสัมมาคารวะเขาน่ารักมากนะคะเวลาเขาเล่นอะไรกันก็ตามคุณผู้ชมเจ้าขาในระหว่างที่อยู่ในรายการเขาไม่มียั้งหรอกนะคะเพราะว่าต้องการให้คุณผู้ชมเนี่ยสนุกสนานแต่พอลงจากเวทีเขาก็
ครับ ครับผม ใช่
หนูอย่างนี้นะคะหนูขอประทานโทษนะคะหนูมีอะไรหนูเกินเลยไปคนในวงการบันเทิงเวลาลงจากเวทีก็ยกมือไหว้กันทั้งนั้นคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าไปคิดเยอะแต่ฉันเป็นห่วงหนูเล็กเขาเป็นคนเซนซิทีฟนะ
น่ารักมาก ครับ ใช่เขาเป็นคนเซนซิทีฟมากคืออย่างที่หลายๆคนถ้าได้ตามข่าวพี่หนูเล็กนี่แค่ลูกเรื่องลูกนี่ไม่ได้เลยนะฮะร้องไห้บ่อยมากรวมถึงเรื่องนี้หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะจะมีกระแสไปโจมตีหนูเล็กหรือเปล่านะครับงานนี้อาโนตเชิญยิ้มก็ได้ออกมาพูดนะครับชี้แจงเรื่องนี้ว่าเป็นการหยอกล้อกันเฉยๆนะครับ
อืม อืม ใช่
หนูเล็กจริงๆแล้วเป็นคนที่มีกาลเทศะนะฮะไม่ได้ลามปามไม่ได้หยาบคายอย่างที่คิดอ่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังจากปากของอาโนตเชิญยิ้มครับ
ใช่
เพราะว่าจริงๆผมกับคุณแอนซีเรียมเนี่ยทำรายการร่วมกันมาตก 20 ปีร่วม 20 ปีแล้วนะจากรายการชิงช้าสวรรค์นะแล้วบังเอิญมันมีรายการร้องข้ามกำแพงเนี่ยฮะพอดีเขาเอาแอนซีเรียมเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ผมร้องเพลงของบิลลี่เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เนี่ยเอาพอคนดูย้อนหลังเข้าไปแค่ลงไปแค่วันเดียวทางรายการเอาไปลงนะคนดูเป็นล้านแต่สิ่งที่ผมเห็นใจและผมน่าสงสารผมสงสารหนูเล็ก หนูเล็กก่อนบ่าย คือทางมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะในนั้นน่ะจะมีบีพิรพัฒน์จะมีเอ๊ะจิรากรแล้วก็มีผมใช่ไหมฮะดังนั้นตัวที่มาเซอร์ไพรส์เอ๊ะก็คือจะเป็นเล็ก หนูเล็กก่อนบ่ายที่อยู่ข้างหลังคราวนี้หนูเล็กเวลาเขาเล่นกับผมเนี่ยบางคนจะไม่เข้าใจผมวอนนะครับไหวเลยครับ ท่านไม่ต้องคิดแทนผมฮะแต่ท่านก็มีสิทธิ์คิดแต่ว่าเมื่อท่านคิดแล้วท่านอย่าไปด่าหนูเล็กเขาเยอะ คือไม่รู้กาละแต่ผมรู้ว่าทุกคนนะรักผมทุกคนนะห่วงผมว่าผมเป็นตลกอายุเยอะคนหนึ่งหนูเล็กน่าจะเล่นให้เป็นกาละเทศะหน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นสูตรของตลกเลยนะถ้าป๋าต๊อกอยู่นะป๋าต๊อกก็ต้องพูดคำนี้บอกเฮ้ยตลกเราจะนับถือกันข้างล่างเวทีหรือเจอกันที่อื่นแต่อยู่ข้างบนถ้านับถือกันไม่กล้าพูดเล่นไม่กล้าอำไม่กล้าหยอกล้อเนี่ยแล้วมันยังไงมันก็ไม่สนุก ดังนั้นหนูเล็กเนี่ยก่อนขึ้นเวทีผมก็บอกไปถามบีดูไปถามเอดูก่อนเข้ารายการผมบอกเฮ้ยขึ้นไปกับอาโนตนี่นะเองไม่ต้องนับถือนะไปนับถือข้างล่างมันจะได้กล้าอำกล้าอะไรมันเป็นสูตรอยู่แล้วงั้นถ้าอย่างนี้ต่อไปผมไปออกรายการทีวีกับใครไปเจอเด็กๆผมจะไม่ฮาเลยนะเพราะเด็กไม่กล้าอำไม่กล้าส่งมุกพอเราว่าไปเด็กไม่กล้าตอบโต้แต่ก็ต้องขอบคุณนะผมขอบคุณด้วยนี่ ขอพูดจากหัวใจเลยบางทีคนไทย จะเป็นอย่างนั้นคือเคารพรุ่นเคารพผู้ใหญ่อันนี้เป็นสิ่งที่ดีของวัฒนธรรมไทยอยู่แล้วแต่วิธีการร้องการเล่นของตลกเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างเนาะ ต้องขอโทษด้วยผมขอโทษแทนหนูเล็กแล้วกันแต่ผมไม่ได้ถือน้องเขาหรอกให้อภัยครับแล้วขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยคนตลกแก่ๆหน้าตาดีๆอย่างผม ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ฉันว่าไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเจ้าขาหยุดค่ะหยุดคอมเมนต์หนูเล็กกาบกาค่ะเดี๋ยวมันนั่งร้องไห้ตาบวม
ไม่มีอะไร นะครับผม ใช่ไม่มีอะไรนะครับเรียกว่าเป็นสร้างสีสันในรายการเนอะอาจารย์เนอะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาประเด็นต่อไปค่ะยินก็พลอยฟ้าพลอยฝนไปกับประเด็นนี้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
นางเอกสาวสวยคุณคิมเบอร์รี่อะค่ะเขาบอกว่าเขาไปเจอพิษ
ครับ
PM
อืม
2.5 เขาบอกว่าตาเธอบวมนะคะ
ตาแดงแบบโอ้โหเหมือนแบบเส้นเลือดในตานี้แบบอักเสบนะฮะ
ใช่และเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าบางทีนะคะยาหยอดยากินอะไรแบบนี้มันก็จะมีสเตียรอยด์
ใช่อันตรายเหมือนกัน
อันตรายไม่เท่าไหร่สิคะมันจะทำให้แบบบวมขึ้นมาด้วยนะคะ
นะครับ อ่า ครับผม
เชื่อไหมคะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เจอประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องคาร์บอนตื่นมานะเอ๊ะทำไมฉัน
ครับ
เหมือนฉันแน่นหน้าอกฉันจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าตอนแรกคิดว่าหัวใจจะวาย
เออ ครับ
เอ๊ะลองเอาแอปมาดูเขาบอกว่าเนี่ยถ้าหายใจได้จากจุดนี้กั้นหายใจได้ถึงจุดนี้แสดงว่าปอดฉันยังดีฉันไม่ติดโควิดเพราะก็คิดว่าเป็นโควิด
เออ เออ อ่ะ อ่ะอ่ะรอดแล้วหนึ่ง
อุ้ยรอดไม่เป็นแสดงว่าพิษ
<laughs>
PM 2.5 ค่ะคุณผู้ชมหายใจไม่สะดวกรุ่นนี้ไปง่ายนะคะ
ครับ ซึ่งช่วงนี้หลายๆคนติดตามกระแสอยู่นะครับข่าวเรื่องของฝุ่น PM 2.5 มาแรงมากซึ่งอย่างนางเอกสาวคิมเบอรี่ก็โดนเข้าไปเหมือนกันนะครับตอนนี้เขาบอกว่าแพ้ยาด้วยนะครับเพราะต้องรัก้ษาตา
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ ยสงสารน่ะค่ะ
นะครับ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ภาพนะครับใน Instagram พร้อมกับอธิบายนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ตัวเองก็รักษาอยู่เรียกว่าตักเตือนทุกคนนะครับงดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ และที่สำคัญทันทีไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะมาสก์เนี่ยใส่ไว้เถอะค่ะ
ใช่ใส่ตลอดเวลา
จำเป็นนะคะแล้วสุภาพบุรุษสุภาพสตรีท่านใดที่แบบสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยเรียนว่างดเถอะค่ะ EPM 2.5 เดียนก็จะตายแล้วยังมาเจออีพวกสิงอมควันอีกเรียนว่าไม่ไหวนะคะ
ครับผม ใช่ <laughs> ครับผมช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพทั้งของตัวเองและของคนรอบข้างด้วยนะครับ
โดยเฉพาะสมาชิกในบ้านทุกคนอย่าให้เขาเป็นอะไรไปเพราะเราไปเพิ่มมลภาวะค่ะ
ครับผมดูแลสุขภาพกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเรื่องราวต่อมาครับอาจารย์เป็นเรื่องของพระเอกชอนนะครับชอนจินดาโชติล่าสุดมีภาพนะครับของคุณแม่นะฮะของหนุ่มชอนโพสต์ภาพแฟนสาวเรียกว่าแฟนคนใหม่ดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ของพี่ชอนชื่อว่าคุณเพชร
ค่ะ
ก็เกิดกระแสดราม่าครับอาจารย์มีชาวเน็ตรายหนึ่งไปบูลลี่แฟนเขาครับอาจารย์ว่าไม่เห็นจะสวยเลย
เกี่ยวอะไรแฟนตัวเองเหรออุ้ย
เอ้ยเราเดือดร้อนเราอินนะเนี่ย
ขอโทษค่ะเดียนฟังอยู่ค่ะเดียนฟังว่าต่อสิคะ
นะครับ ใช่มีคนไปคอมเมนต์แฟนเขาว่าไม่สวยนะครับซึ่งโอ้โหงานนี้เรียกว่าหนุ่มชอนก็ไม่อยู่นิ่งครับอาจารย์ออกมาปกป้องแฟนนะครับว่าถึงจะไม่สวยเขาก็เป็นคนเก่งและเขาก็มีดีนะครับไม่งั้นพี่ชอนไม่รักหรอกนะฮะอย่าเพิ่งตัดสินกันสังคมสมัยนี้ครับอาจารย์ไม่รู้จักกันเลยบูลลี่กันซะงั้น
ค่ะ เดียนมีความรู้สึกนะคะว่าถ้าคุณเห็นใครหล่อเห็นใครสวยคุณยังไม่ฉลาดสายตาคุณก็ยังไม่หลักแหลมค่ะ
ครับ น่าน
คนที่สายตาฉลาดและหลักแหลมเขาต้องมองให้เห็นถึงจิตใจข้างในค่ะความหล่อความสวย
ครับ
is inside is not outside
ครับผมเขาเรียกว่าสวยที่เนื้อแท้นะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
เป็นกำลังใจให้พี่ชอนแล้วก็คุณเพชรด้วยนะครับแล้วก็ชาวเน็ตก็ใจเย็นๆนะครับอย่าไปบูลลี่กันนะฮะ
ค่ะ เดียนว่าทำไมจะต้องมานั่งคอมเมนต์ใครสวยใครหล่อยังเดียนไม่โดนว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรอคะเดียนไม่สวยแต่เดียนข้างในเดียนงามนะคะ
<laughs> ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์สวยมากผมไม่เคยมองว่าอาจารย์ไม่สวยเลยนะครับใครมาบอกว่าอาจารย์ไม่สวยที่ผมปกป้องแทนเลยฮะอาจารย์ <laughs> ดูพอใจ
<laughs> น่ารักค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
ครับมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับ
ค่ะประเด็นต่อไปค่ะ
คุณพุทธแล้วก็คุณจุ๋ย
ค่ะ
คู่รักที่เรียกว่าโอ้โหได้ใจ
เขาจะมีลูกแล้วใช่ไหม
ชาวไทย นี่แหละครับเนี่ยหลายคนก็ชอบถามแบบอาจารย์เขาจะมีลูกหรือยังมีลูกเมื่อไหร่
อันนี้ฉันไม่ได้บูลลี่เขานะแต่ฉันมีความรู้สึกฉันอยากแสดงความยินดี
ใช่หลายคนอยากจะเจอเบบีตัวน้อยแล้วนะครับซึ่งคู่นี้ก็บอกว่าหลังปิดกล้องละครเนี่ยจะรีบปั๊มเบบีนะครับซึ่งหลายคนก็รอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่พี่จุ๋ยจะบอกข่าวดีสักทีแต่ตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ยังบอกว่ายังไม่ได้มีการเตรียมตัวเลยเพราะว่าตอนนี้งานยุ่งนะครับรวมถึงไปพบแพทย์แล้วนะแต่แพทย์บอกว่าอย่างพี่พุทธหลายคนก็จะเห็นนะครับเป็นหนุ่มนักวิ่ง
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าใช้ร่างกายหนักมากซึ่งถ้าอยากมีลูกนะครับก็ต้องเพลาๆกันใช้สุขภาพใช้ร่างกายหน่อยเพราะว่าจะได้ฟิตไงเป็นคุณพ่อใช่ไหมอาจารย์
แสดงว่าตอนนี้คุณพ่อยังสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
ใช่ครับซึ่งอยากรู้เหมือนกัน ว่าคุณหมอว่ายังไงคุณภรรยาว่ายังไงนะฮะดังนั้นเราต้องไปฟังจากปากพี่พุทธนะครับ
ค่ะ
โอ้ยแผนน่าจะ อีกสักพักเลยครับเพราะว่าพอปิดกล้องเสร็จแล้วมันก็ต้องมีเรื่องเข้าห้องตัดอีกก็รอให้โปรเจกต์นี้มันนิ่ง
ทุกอย่างเสร็จกระบวนการ
ก่อนทุกอย่างก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวไปจริงจังกับการมีน้องอีกทีหนึ่งครับมี
เออ เออ
process ของคุณหมอที่ให้เราเตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยบวกกับ
เออ
ช่วงนี้คือทำละครอย่างที่รู้ว่ามันก็จะมีทั้งแบบเรื่องที่ต้องจัดการอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับคุณจุ๋ยเองเขาก็อาจจะมีความเครียดตรงนี้ด้วยเขาก็อาจจะไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็เชื่อแต่ตอนหลังก็คือไม่เป็นไรละ
อืม เออ อายังไงก็ได้
คือ เมื่อไหร่ที่เขามาก็คือ
ตามธรรมชาติเลย
นั่นแหละคือบุญที่เราทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยการใช้ชีวิตของเราด้วยแหละเราอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เรา
อืม อืม
วิ่งวิ่งเยอะออกกำลังกายมากเกินไปวิ่ง100
อ๋อ
โลอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอก็ไม่แนะนำมันเหมือนกับใช้ร่างกายหนักจนเกินไปก็ให้ถอยลงมาเหมือน
เออ อืม
วิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ10กิโลไม่เกินแบบ20กิโลอะไรเงี้ยเพื่อร่างกายที่มันแข็งแรง
อืม
ก็รอลุ้นกันต่อนะครับเชื่อว่าไม่นานนี้แหละครับอาจารย์ก็น่าจะได้เห็น
อันนี้เขาปรึกษาหมอแล้วก็ดูแลกันตลอดแต่บางคนไม่ปรึกษาใครเลยนะคะท้องเอาท้องเอาไม่ตั้งใจก็ยังมีลูกกันเลย
พุทธจุ๋ยตัวน้อย ครับ เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้อาจารย์พาดพิงใครหรือเปล่าครับ
มานี่เนี่ยลำพึงลำพันค่ะ
อ๋อแล้วไปนะฮะ
ประเด็นต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม
ดาวตลกอาวุโสนะคะคุณพ่อสีเทาที่จากเราไปนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคมเมื่อประมาณวันที่17ใช่ไหมคะก็
ครับ อืม ครับ ด้วยอายุ84ปี
ใช่อายุเยอะนะคะเสร็จแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะคุณพ่อสีเทาของเรานะคะก็บริจาคร่างกายเราที่เขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ค่ะเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปศึกษานั่นนี่นู่นจนกระทั่งถึง่เวลาเหมาะสมแล้วก็จะส่งกลับมาให้พวกเราทำพิธีกันเห็นว่าจะมีข่าวแล้วว่าจะเริ่มฌาปนกิจวันที่เท่าไหร่คะกำหนดฌาปน
อืม ครับผม ใช ใช่ครับ ซึ่งกำหนดการนะครับฌาปนกิจนะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่
ค่ะ
19 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกานะครับ
นั่นนะสิครับยังไงก็เลยต้องบอกให้ทุกๆคนทราบนะครับ
อาจารย์ครับวันนี้เรียกว่าขนความบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมแบบเต็มอิ่มแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะหมดเวลาแล้วล่ะเราต้องจากคุณผู้ชมไปแล้วอย่าลืมนะสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันนะว่า10คำถามกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แขกจะเป็นใครนะครับ
ครับผม
ติดตามในรายการปากสว่างนะครับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็พี่คาร์บอนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ